เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน คือมีผู้หญิงคนหนึ่งไปหาที่ออฟฟิศหนึ่งที่รัชดา เขาก็บอกว่าอ๋อไม่ได้นัดแล้วมาหา พี่รู้ปะเขามาทำอะไร เอาที่มาขาย ห้าสิบ ล้าน คือเมย์ตกใจมากเลยนะ เฮ้ยอะไรวะ แล้วรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่งงมาก
พี่เมย์เมื่อกี้บอกว่าจ้างบริการนี่บริการกี่คน
เออ
ถ้าปกติก็สอง ถ้าถ้าไปงานก็หก
โอ้
โอ้โฮ
โอ้โห
คือมันเมย์เจอหลายหลายแบบหลายหลายหลายอัน กล้องติดที่รถนี่ก็มีนะ
โอ
จ้ริงเหมือนแก๊งมิจฉาชีพ
อา
ทุกวันนี้ตอนนี้ก็โดนแก๊งมิจฉาชีพทำเพจปลอมไปประมาณแปดสิบเพจ ด้วยความเคารพมันเป็นกรรมนะ อย่าทำเถอะ
อา
ด้วยความเคารพจริง ๆ
มันมีรายอื่นเข้ามาอีกไหม
เออ
พี่เชื่อปะอันนี้จากใจเลยนะ หนูเจอ inbox อะเมย์เจอ
เออ
inbox คือแบบ
อา
เยอะมากเป็นพันๆแต่เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
เออ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งคือเมย์มีหลายออฟฟิศ
เออ
มีผู้หญิงคนหนึ่งไปหาที่ออฟฟิศหนึ่งที่รัชดา
อา
แล้วก็บอกว่ามาหาคุณเมย์วาสนา แล้วก็มาหาทำไมคุณเมย์ไม่ได้อยู่ที่นี่นัดไว้หรือเปล่าคะ เขาก็บอกว่าอ๋อไม่ได้นัดแล้วมาหา พี่รู้ปะเขามาทำอะไร เอาที่มาขายห้าสิบล้าน
โอ้โฮ
คือเมย์ตกใจมากเลยนะ เฮ้ยอะไรวะ แล้วรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่งงมากอะไรเงี้ย
เออ
คือมันโอ้ amazing คือเริ่มแล้วชีวิตเริ่มแบบที่ช่วงหลังๆเนี่ยที่อาจจะเห็นการหรือ security บ้าง เพราะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นตัวเองเยอะมาก
อืม
มีมาดักเจอคนขายที่เยอะมากจริง
อืม
อะฮะ
ยังไม่ได้อยากได้ที่ค่ะ
ไป
<laughs>
คิดว่าเรา
ทำธุรกิจก่อน
คิดว่าเราเป็นนายหน้าไปแล้ว
ทำงาน
ใช่ เยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะแบบรายวันอะไรเงี้ย ยังไม่อยากได้ที่
เออ
ถึงอาจจะลึกๆในจิตใจอยากได้ก็เดี๋ยวรอก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ยังไม่ได้อยากได้
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่ามีการจ้าง
เรียกว่าพี่เมย์กองกองคนมากขึ้นใช่ไหมพี่
อา
กองคนแบบ
ใช้คำว่าเป็นคน extrovert แต่เป็น extrovert ที่จะกลายเป็น introvert แล้วตอนเนี้ย
อา
คือค่อนข้างแบบมันมาแปลกๆ มาเยอะแบบจนมาในรูปแบบของการลงทุน
อืม คือเออ
มาในรูปแบบของหลากหลายยืมเงิน
อา
ในมาในรูปแบบของหนังซีรีส์ค่ายก็เยอะเลยอะไรเงี้ย
เออ
มามาแบบ
คือคนมาชวน
ถ้าไปเห็นในโลโก้แปะ
ไม่ ไม่ชวนเยอะชวนทุกอย่าง
ร่วมลงทุนเยอะมาก
ถ้าวันหนึ่งอาจจะไปเห็นเผลอแปะก็ไม่ต้องแปลกใจแบบเผลอไผไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ แล้วต้อง ต้องใจแข็งไหมครับ ตอนนี้ต้องใจแข็งไหม?
มาก
อือฮึ
คือดีที่คนข้างๆใจเย็นอะไรเงี้ย
อา
ใจเย็นก่อนอะไรเงี้ยรอก่อนนะก็จะช่วยคัดกรองกันว่าแบบค่อยๆใจเย็นเพราะจริงๆก็เหมือนแบบสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่
อืม
open ด้วยความที่เรามาจากเซลล์ไง
อา
เราก็เป็น extrovert ใช่ไหม
อืม
อะฮะ
แล้วเราก็เป็นคนที่คุยได้หมดแล้วก็เป็นคน welcome แล้วก็แบบคิดไม่ดีไม่เป็นอะ
อืม อา
ง่ายๆเอาอย่างนี้ดีกว่า
อา
ก็เลยใช้
อันนี้คือเป็นต้นเหตุของของความรวยคือปัญหาของคนรวยอย่างนี้ล่ะ <chuckles>
ปัญหาคนรวย
ปัญหาของคนรวย
ไม่นะ มันก็อาจจะแบบปัญหาของคนรวยไหมนะ
เออ
ก็เออเมย์ว่านักธุรกิจหลายๆคนอาจจะเจอนะ
อืม
คือคือจริงๆตอนตัวเองก็เจอระหว่างทางมาเยอะมาก สองสามปีเจอหนัก จนรู้สึกว่า เอ่อถ้าเราก็ยังรู้สึกว่าเออเจอตอนนี้ดีแล้ว
อา
ถ้าไปเจออีกตอนนึงตั้งสักห้าสิบอาจจะลุกไม่ขึ้นก็ได้
อา
เออ
คือคือก็คงได้เห็นตามข่าวว่าเมย์โดนแบบหลายเคสอะไรเงี้ย
เออ
อ่าไม่น้องเชนหรือว่าดิวเนี่ยเป็นแค่สองเคสจริงๆมีกี่หลายเคสมากที่ที่มันมรสุมชีวิตอะ
อืม
ที่เรื่องโดนเรื่อง
อืม
ธุรกิจหมายถึงว่าเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ
อืมอืม
มันคงภาวะเศรษฐกิจด้วยอะไรเงี้ยก็หนัก
เออ
ครับ
เออ
ก็ถ้าเราไม่แข็งแรงพอก็คงลุกไม่ได้ แต่ก็โชคดีที่โอเคยืนมาได้อย่างแข็งแรง
อา
งั้นแสดงว่าฐานเราต้องแข็งแรงมากเลยนะคุณเมย์
พี่พี่
ไม่ว่าใจด้วย คือต้องยอมละที่จะช่างมัน
อืม
อื
อืมช่างมันเราอาจจะเห็น
ม
case study ของธุรกิจหลายอย่าง
อืม
ที่ทำให้เราเป็น lesson learn ว่าเออบางอย่างก็ต้อง ถ้าเราไม่ move up ต่อ เราเดินหน้าต่อยาก
อืม
ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าช่างเถอะแล้วไปหาเงินใหม่
อา
เงินเก่าก็อาจจะไม่ได้เงินใหม่อาจจะไม่มี
อืม
อะไรเงี้ย ก็ต้องก็ต้อง move up ให้ได้
พี่เมย์เมื่อกี้บอกว่าจ้างบอดี้การ์ดนี่บอดี้การ์ดกี่คนหรือว่ามีจริง
เออ
ถ้าเป็นปกติถ้าถ้าปกติก็สองถ้าถ้าไปงานก็หก
จริงๆเลยปะ โอ้
โอ้โฮ
โอ้โห
คือมันเคยเจอเหตุการณ์เยอะมากอยู่ๆเดินจับ
เออ ประชิดตัวประชิดตัวเลย
เนี้ยก็มี อุ้ยเมย์เจอหลายหลายแบบหลายหลายอันหลายอย่างอะไรเงี้ยมาแบบแปลกๆ
เออ
เจอแบบกล้องติดที่รถนี่ก็มีนะ
โอ
จ้ริง เหมือนแบบมีเขาเรียกอะไรอ่ะเขามีคือกะกาดเขาเจอแบบ มีเครื่องติดที่รถอะไรเงี้ยมันเจอแปลกๆอ่ะ
เออ
โห
เออกลาย
วันนี้ก็มาหก
มันชีวิตไม่ปกติ
วันนี้ก็มาหก
เออ
ไม่ไม่ค่ะวันนี้สองคน
<laughs> ก็เลยทำให้เรากลายเราเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่ระวัง
ใกล้ๆ ถ้าไปงานแบบงานจริงจังหมายถึงว่างานแบบ
อ่างานจริงจัง
เออ
จริงจังที่ต้องเจอ
ที่คน
อ่
อะไรเยอะ
เยอะ
เออ
า
คือมันคือน้องจะรู้ว่าชีวิตไม่ secure จริง ๆ
เออ
มันมันมี panic ไหมคะพี่
เออ
เอาจริงๆอย่างล่าสุดก็คือที่เจอแบบตกใจนะ
อืม
เออ
แบบเฮ้ยอะไรอะมาได้ไงอะ
ๆอืม
คือทุกวันนี้เนาะมันหาข้อมูลกันได้ง่าย
ค่ะ
อืม
แล้วแบบแล้วชีวิตบางคนไม่ค่อยระวังลง story อะไรปกติอะไรเงี้ยก็มันก็เซอร์ไพรส์นะทำไมเขาถึงไปถึงหน้าออฟฟิศได้งงมาก แล้วเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเลยประมาณนี้มันดูแบบเออมันใกล้เกินไปหรือเปล่าจนจะต้องมาแบบว่าโอเคออฟฟิศเราปรับไหมเราทำเคาน์เตอร์ไหมอะไรเงี้ยออฟฟิศที่เราอยู่หลักมันต้องเพิ่มอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่ไปมีมีอีเวนต์นะก็จะเจอแปลก
อืมอืม
อืม
พี่อ่ะสุดท้ายพี่เมย์พี่เมย์ฝากบอกคนที่กำลังจะเข้ามาหาพี่เมย์หน่อยว่า
ๆเยอะ ค่ะ
<chuckles>
วอนหน่อย
เออ เข้า เข้า
ด้วยความเคารพคือคือเอาจริงเมย์เคยพลาดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พลาดครั้งหนึ่งคือเผลอไปสงสารและโอนเงินให้คนที่ไม่รู้จักที่ขอ
อืม
ดี เอ็ม
อืม
เท่านั้นแหละเป็นคำเตือนตัวเองและเตือนทุกคนเลยนะ อย่าพลาดเลยเท่านั้นแหละคือ account มันเหมือนรุมสกรรมมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บล็อกคือเมย์แค่รู้สึกว่าเมย์เห็นเด็กแล้วสงสารไงก็เลยแบบโอนไปหมื่นหนึ่งเท่านั้นแหละชีวิตอยู่ไม่สุขเลยทีนี้
เออ เออ
โอ้โหมันมากันเต็มเลยนั่นอะคือเหมือนแก๊งเหมือนแก๊งมิจฉาชีพ
อา
อืม
ใช่แล้วก็แล้วทุกวันนี้ตอนนี้ก็โดนแก๊งมิจฉาชีพทำเพจปลอมไปประมาณแปดสิบเพจ
อืม
ของแบรนด์
เออ
ใช่ก็คือเยอะอะ
ฝาก
เกิดขึ้นแต่คุณหนู
ฝากบอกหน่อยไหมคะ
<chuckles>
fake news
ด้วยความเคารพมันเป็นกรรมนะอย่าทำเถอะ
เออ
ด้วยความเคารพจริงๆมันมันมันไม่ดีเลยแล้วก็คนโดนเยอะมากคนเสียหายไปเยอะมากนี่ก็เพิ่งไปหาตำรวจมาเมื่อวาน
อา
อืม
จริง ๆ เราใช้ชีวิตยากไหม พอเจอเหตุ ร เจอเรื่องราวอะไรแบบเนี้ย
ก็ไม่ได้ถึงยากขนาดนั้นก็สิ่งดีๆก็เยอะค่ะคนน่ารักไปร้านอาหารเขาให้กินข้าวแบบฟรีเลยอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> เออ
คือแบบมีพี่น่ารักน่ารักเขาบอกอุ้ยเป็นกำลังใจเป็นแบบ inspire มากเขาก็แบบเสิร์ฟอาหารให้ให้เลยอะไรเงี้ยแบบไม่คิดตังค์ได้ไหมอะไรเงี้ยน่ารักเห็นป่ะได้กินฟรี
เออ เออ เออ
อืม
อะไรเงี้ยไม่เคยได้กินฟรีนะ
เออ อา
พี่เมย์อ่ะอีกทีหนึ่งวอนอย่าเข้ามาแบบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ด้วยความเคารพคุณมิตรคุณโจร
เออเอาเมื่อกี้ไม่ได้ อืม
ไปอ่ะนะไปไปทางนู้นไปทางนู้นไปไปทางไม่ต้องไปทางไหนล่ะ
เออเออผ่านไปเลย
เออ
ไปทะลงทะเลไปตกลงอย่าเข้ามาเลยด้วยความเคารพสงสงสารเธอเห็นใจอย่าซ้ำเติมกันเลยนะคะด้วยความเคารพ
อื
โอเค
สุดท้ายพี่เมย์
ครับ
คุณเมย์ขอย้อน
อ่าที่บอกว่ามีนายทุนจากซีซีรีส์ต่างๆเข้ามาชวนลงทุนพี่เมย์ได้มีแบบลงทุนไปบ้างหรือยังครับพี่
ค่ะ เอาจริงๆป่ะใจอ่ะเคยคิดว่าอยากทำสักอันหนึ่งแต่อยากทำให้สุด
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ไม่ยังคือหนึ่งมันไม่ได้มีเคยทำอะไรด้านนี้ ก็มีคนมาถามเยอะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากโฟกัสงานปัจจุบันก่อน
ก็
แล้วจังหวะเวลาที่ดูโอเค ค่อยค่อยทำแบบสักอันนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ยังแต่ในอนาคต
ในอนาคตอยากทำสักอย่างสักเรื่อง
อ่า
สักเรื่องหนึ่ง
สักอะไรที่มันรู้สึกสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ขอย้อนถามนิดนึงรวมมูลค่าเคสของดิวกับคุณเชนประมาณเท่า
โอ้โห
เท่าไร
ไหร่อะคะ
เยอะนะเท่าไหร่อะกี่ร้อยอะ
อา
กลมๆก็ได้
กลมตัวเลขกลมๆ
รวมหมดหมดเลยก็น่าจะสักห้าร้อยอะ
ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้าน
ห้าหกร้อยประมาณนั้น
เออ
อืม
คิดว่าถ้าสมมติในส่วนนี้เราแบบไม่ได้คืนเลยหรืออะไรเงี้ยมันทำให้ชีวิตเราแบบขนาดไหนคะ
ก็เอ่อจริงๆในช่วงก่อนที่จะเกิดเรื่องก็ถ้าไม่ได้คืนก็เนี่ยคือตั้งใจที่เนี่ยที่ทำงานอยู่ตอนเนี้ยที่ทำ Bioactive เลยอย่างเงี้ยก็คือหาใหม่ฉันจะหาใหม่นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้มาทำโปรเจกต์นี้
อืม
อา
แล้วทำให้มันเกิดปรากฏการณ์สี่เดือนเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยเนี่ยจะจะพันละ
อา อา
สี่เดือนทำจะพันล้านเนี่ยเมย์ว่ามันคือแรง
อืม
drive นะ
อืม
คือ
อืม
ไม่เป็นไรฉันจะหาใหม่นี่จริงๆเพราะว่ามันมันทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วถ้าเราไปจมทวงก็เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่ติดกันคือมีแต่สนิท
อาจริง อืม
อืม
คบกันมาเจ็ดปีทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยเจอกันก็คือทำใจไม่ได้ก็ผมมีหนักกว่าน้องอีกเลยน้องจากต่างน้องจากกัมพูชาสนิทกันมากเลยมันก็ทำอะไรไม่ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเออหาใหม่ก่อนไอ้ที่เหลือก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมาย
อืม อืม อา
แต่อย่างน้อย
ไม่งั้นเรารักไม่ได้
แต่อย่างน้อยเรายังรู้สึกไหมคะว่าลูกหนี้อะอย่างอย่างดิวอย่างพี่เชน
ใช่
เช่น
ก็คือทำงานหาเงินใช้หนี้
ใช่ใช่ใช่ก็คนอื่นๆก็ตามกระบวนการก็ทุกวันนี้ก็คืองบก็ตั้งค่าเผื่อ
อืม
อืม
เผื่อว่ามันจะศูนย์แต่ว่าเราก็จะต้องไม่ให้มันศูนย์
อืม
สู้
อืม